นะครับ
หนึ่งสามสองหนึ่งสองสาม
อ่าให้คิวให้คิวแล้วกันคิวโยงเส้นให้อาจารย์หน่อย
อาจารย์
ตัวนี้อ่าตัวแรกคือหลอดไฟฟ้าหรือ โยงนะครับว่ามันคือตัวไหนสัญลักษณ์
โอแหละ ฮะ
อ่ะเอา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 เนี่ยโยงตัวเดียวโยงข้อเดียว
แต่เล่นเกมสนุกนะ
โอเคถูกไหมเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยโยนเส้นตรงได้
ถูกโอเคอ่ะต่อไปตามนะครับข้อที่สองสายไฟ
อาจารย์อย่ามอง ฮะ
สัญลักษณ์ที่เขาใช้คืออะไร เอ๊ะ
อืมเส้นจานั้น
เอ๊ะ เอ๊ะถูกแล้วนะครับ เอ๊ะ
อันใจหีทำไม
เอาอาจารย์ติดเอ๊ะช่วงนี้เอ๊ะ
เฮ้เฮ้
เอ๊ะอ่ะ
เฮ้
เอ๊ะอ่าไม่มีอะไรนะครับอ่ะต่อไป
ตั้งใจเรียนนะเฮ้
อ่ะ กิ่งไผ่แล้วกันตัวสุดท้ายคือถ่านไฟฉาย
อาจารย์อย่าลืมชื่อลูกนะ
อ้าว
น้องกระเตน
โอเคสมมติว่าชื่อกิ่งไผ่ไปก่อน เอ้าไม่ใช่เหรอใคร
ยิงเปื่อยปุ้ยแล้วนะน่ะยิงเปื่อยปุ้ยแล้วนะในหนัง
อ้าว โอเค
ยิงเปื่อยปุ้ยแล้วนะ
อ่ะ
เออเออเออ
เออเทนโอเค เทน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  เทนเทนอาจารย์ก็ไม่พูดถึง อ่ะที่เพื่อนโยนมาสามคนเมื่อกี้ถูกต้องหมดไหมครับ หมดใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เราไปดูต่อกันเลยอ่าเด็กๆแบ่งกลุ่มกันแล้วเนาะอ่ะทีนี้ไปเลยอ่ะเหมือนเดิมอาจารย์มีสถานการณ์ปัญหามาให้ต่อเนื่องจาก รอบก่อนรอบก่อนเราเป็นอะไรเลย
เป็น
นักประดิษฐ์
วิศวกร
เป็นวิศวกรนะครับอาจารย์เป็นพ่อค้ารายใหญ่ใช่ไหมครับ ทีนี้สถานการณ์นี้นะครับเนื่องจากการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเด็กๆเนี่ยทำรายได้ได้ดีมากขายดิบขายดีมาก
พ่อค้าหน้าเลือดจ้า อีหลีบอก
ทีนี้ พ่อค้ารายใหญ่นะครับจึง อยากจะให้เด็กๆเนี่ยหรือวิศวกรตัวน้อยๆเนี่ยผลิตอุปกรณ์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอ่าซึ่งเราตอบตกลงอาจารย์ด้วยนะครับว่าได้ได้ผลิตได้แน่นอน ทีนี้นะครับซึ่งอ่ะเหมือนเดิมนะครับพ่อค้ารายใหญ่นะครับมีข้อแม้อยู่ว่า อยู่ว่า ว่า ว่าอะไร ว่าอะไรนะโอเคมีข้อแม้อยู่ว่านะครับจากเดิมเราใช้หลอดไฟฟ้าแค่หลอดเดียวใช่ไหมครับอ่ะรอบนี้เราจะใช้หลอดไฟฟ้า สองหลอดด้วยกัน สายไฟอยู่สามสายหรือสามเส้นแล้วก็ถ่านไฟฉายอยู่หนึ่งก้อนด้วยกันอ่าไปดูคำสั่งของพ่อค้ารายใหญ่สิอ่ะ คำสั่งนะครับมีอยู่ว่าเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดไฟฟ้าทั้งสองหลอดในวงจรนะครับการต่อแบบไหนเอ่ย แบบ อนุกรมอ่าจงสร้างแบบจำลองทางความคิดแล้วก็ใช้สัญลักษณ์แทนส่วนประกอบให้ถูกต้องนะครับ อ่ะทีนี้นะครับก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะครับ อาจารย์ก็จะมีใบกิจกรรมนะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบของเรา ก่อนที่เราจะไปลงมือทำการทดลองกันนะครับ มารับใบอุปกรณ์มารับใบกิจกรรมกลุ่มละหนึ่งแผ่น เรียก ครับ
มันอันนั้นไง มันยังไม่
อ่ะคำสั่งว่ายังไงนะ ให้เราใช้สัญลักษณ์นะครับแทนการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะเป็นวิศวกรที่ดีได้เนี่ยมันต้องมีขั้นตอนในการทำใช่ไหมครับ
จรรยาบรรณเฮ้ยใครเขาโพสต์เหี้ยอะไรก็
ขั้นแรกให้พวกเราสร้างแบบจำลองโดยใช้สัญลักษณ์การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมขึ้นมา ลงในใบกิจกรรมที่สองตอนที่ หนึ่งนั่นเองอ่ะก็คือช่องนี้อ่ะให้เราออกแบบหรือสร้างแบบจำลองทางความคิดออกมาเลยนะครับ เด็กๆลงมือทำได้เลย ครับคำสั่งคืออนุกรมเท่านั้น ถ้าคำสั่งอยู่นี่คำสั่งมีอยู่ว่า ต่อยังไงก็ได้ให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดไฟสองหลอดขึ้นไปแล้วมีข้อแม้อยู่ว่าต้องต่อแบบอนุกรม ลงในใบกิจกรรมที่สองตอนที่หนึ่งนั่นคือช่องนี้นั่นเองช่องสีเหลือง สร้างแบบจำลองทางความคิดได้เลยนะครับ มีเขียนชื่ออยู่ใช่ไหม อนุกรมเป็นยังไงเนาะ
มันเป็นลุงกา มันแอลเหมือน ก็อยากจะช่วยเพื่อนๆอยู่นะแต่ตอนนี้เรื่อง รักตัวเองด้วย รักตัวเองด้วย ไม่เอาเดี๋ยวไปกินข้าวไปกินเนื้อย่างกับฟ้าเดี๋ยวพี่เฟรมก็ด่า
เป็นยังไง
แบบนี้เรียกอนุกรมไหม อ่ะคนละครึ่งป่ะล่ะ คนละครึ่งกูโทรไปหา ตอนนี้กี่วันแล้ว ไปอยากแปลงร่างสีฟ้า
เมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์ไปดูตั้งแต่เช้าใช่ไหมแล้วก็ เหงื่อก็ไหลไม่หยุดเลย มันก็เลยเปียกนะ มันติดยังไงไม่รู้ ยอม
เมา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  แม่รู้แล้วรู้แล้วว่าดี
ไม่มีไม่ถูกโอเค
บ้าแล้ว อยากช่วยเพื่อนมากเลยแต่ไม่รู้เรื่องครับ
เอาตอบแบบอนุกรมนี่ไง ถูกไหมนะ ทำแค่ช่องนี้ก่อนช่องแรกก่อน
อาจารย์แอลน้ำหอมแรงมาก
จะอ้าวปะเนี่ย
อ้าวลืม ถูแล้ว
โอ้ยอยากบูลลี่
อาจารย์ทำอีกรอบเหรอ
ศิลพัฒน์ลบสิบ
ไม่ไม่ไม่ มันเปียกไงมันก็เลยแบบมันมันโดนใช่ใช่
อ๋อตอนต้องถูเลย
แต่เราผมอาจารย์ไม่เคยแห้งสักวัน
เออไม่เคยแห้งสักวัน
ใช่
เฮ้ยสุดยอด
ใช่หรือเปล่า
ขอลองหน่อย
ไม่ฟ้ามันหัวเท่าไหร่ร้านไหน อีดอกร้านยังไม่รู้
กูนั้นน่าจะลงม่วง
กูเตรียม แล้วมึงรู้ปะแถวนนม่วงบ้านกูอะมีร้านชาบูอยู่สิบเอ็ดร้านกูต้องไปร้านไหน
แค่ช่องแรกก่อนนะ
ไป
ใช่แถวบ้านกูอะ
มันจะมีร้านนึงที่มันเป็นร้านที่เขาไปกินกัน
ร้านไหน
เส้น
ปาวันก็มีนะ
ที่เราไปที่ไอ้
เจมันร้านอะไรนะเจเร่เหรอ
ใช่มันม่วง
อ่ะ มีกลุ่มไหนยังไม่เสร็จไหม
ใช่
มันร้านชาบูมันเจเร่
อ่ะน่าจะเสร็จทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมครับ
เจริญปะไอเจริญเจริญอ่ะ
พอเจริญ
เออใช่ปอเจริญ
อ่ะ
รู้จัก
ทีนี้ถ้ากลุ่มไหนเสร็จแล้วนะครับอาจารย์ขอตัวแทนกลุ่ม
ใช่เราไปกินปอเจริญแล้วไอเจมาเลี้ยง
กูไปคนละสาขา
ละหนึ่งคน เข้าไปสแกน คิว อาร์ code นี้แล้วก็ถ่ายรูปใบกิจกรรมลงไปได้เลย
ถ้าไปกินอย่างนั้นหัวละสองร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งคนนะกลุ่มละหนึ่งคนสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ถ่ายรูปแบบลงกิจกรรมลง
ปอเจริญโคตรใกล้บ้านกู
หัวละสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปนะ อ่าคนเดียวนะครับถ่ายรูปแบบจำลองช่องที่หนึ่งของเราลงไปนะครับ
ต้องไปถามแม่มึงนะ ว่าหัวเราเท่าไหร่
เขียนชื่อกลุ่มไปด้วยนะ
แต่ถ้ามันไม่แพงมากอ่ะก็
หาหน่อยเร็ว
มึงรู้จักเจเล่ปะเนี่ย ไอตัวที่มันเป็นเหมือนวิญญาณอ่ะ
มึงมันไม่มีแล้วจานมันหายตัวไปแล้ว
มันมันขึ้นมาเยอะใช่ไหม อะไรนะ
มึงเรียบร้อยแบบ
อ้าวโพสไปนะอ๋อมันได้แต่ความเห็นใช่ไหม
มันหายไปแล้วอ่ะ
ได้ยังไงโพสใหม่เลยใช่ไหม อ่ะให้ทุกคนเข้าไปโพสนะครับโพส ถ่ายไปกิจกรรมแล้วก็โพสลงไปได้เลยเขียนชื่อกลุ่มด้วยนะ แล้วกดโพสเลย
ต้องไปเล่นสองรอบ ก็จะเริ่มเป็นผู้หา ผู้ชายมีหมูกระทะ
เขียนชื่อกลุ่มลำดับด้วยนะชื่อกลุ่มว่าอะไร
ที่ตลก
มีกลุ่มไหนโพสแล้วไหม
อร่อย
ที่ตลก
อร่อยแปลว่า
ไม่อยู่น้ำเลย
ไม่โพสเลย โพสในนั้นเลย
อ่านว่าใครอยู่
เอารูปกู
กดโพสไปเลยกด
ที่ตลก
มินโน่
ไม่ต้องกด
มิโน่ มิโน่จ้ะ
มินโน่จ้ะ
มิโน่
ลองใหม่ลองใหม่
ชื่อกลุ่มว่ามิโน่
น้องเขียนกูหรอก
โอเคได้เวลาฮีโร่มาแล้วนะครับกลุ่มที่ตาโลย
มึงอยู่คนเดียวน้องมึงกินไม่ได้น้อง
อะไรคือกลุ่มที่ตาโลย
ขี้กระเตือดขี้กระเตือด
แปลว่า
ที่กระตืออาจารย์
ที่กระตือกแปลว่าพยาธิใช่ไหม
มันกู
เป็นที่กระตือกตัวเป็นพยาธิตัวกลมตัวแบน
โอ้ยอาจารย์ตัวแบน
หรือเป็นพยาธิพยาธิแบบไหนในสาว
ภรรยาเจอภรรยา
พยาธิคืออะไรอ่ะพญานาค
เป็นพยาธิตัวพยาธิ
ภรรยา นี่มันเป็นอะไรก่อน
เอ๊ะใช้ได้นะครับ
ไหนอ่ะ
กลุ่มหมูกระทะรู้หมูกระทะรู้สุดแซ่บนะครับติดลบยี่สิบคะแนน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรมึงอะไรให้อาจารย์ เอารูปนี้เอารูปนี้
เอาอัพอาจารย์ให้อัพอาจารย์ให้ถ่าย
อาจารย์
หน้าแล้วก็อัพลง เฮ้ สมัยสมัยสมัยตอนนั้นอาจารย์บวชเอ้าทำไมเจอรูปเยอะจัง
เต็มเต็มเฟซเลยแหละ
สมัยหัวหยอง
โอ้ย พูดแล้วแบบผมมันน่าอย่างนี้ เห็นไหม
อ่ะ
คุณเฟรมไหมอ่ะ
อัพเสร็จหรือยังอ่ะ อ่ะกลุ่มไหนที่เข้าไปอัพ
ไหนอาจารย์บวช
แบบจำลองแล้วนะครับ
ตามคุณเฟรมไหม
ให้เด็กๆดูกับเพื่อนด้วยว่าเพื่อนว่าตรงกันกับเราหรือเปล่า
มีไหม เฮ้ยทำไมมึงได้เล่น
เพื่อนเหมือนเราไหมนะครับ
เอาไปหมดดู
ดูเพื่อนได้เลย
อ๋อมันเป็น
ทำรูปอาจารย์ เหมือนไหมเหมือนเราไหม
ห้าดาวปะ
นั่นแหละ เป็นตัว
ในเกมเลยเหรอ
ก็มันบัฟมันแข็งเวอร์
นี่คือในเกมเลยเหรอเออ นี่ไงอีตรงนี้โยก
อัพแบบจำลองนะครับอัพแบบจำลองนะครับไม่ได้อัพจริงนะครับ
มันอะไรเขาเรียกว่าอะไรคือนิวเยียร์ไม่อยากเล่นเกมเพราะว่านิวเยียร์ไม่ได้ใช้ยากา
แต่ทีนี้ อ่ะ
ถ้านี่ยังไม่เล่นเลย
อ่ะไหนๆคุยกับเพื่อนแล้วมีกลุ่มอ่ะมีกลุ่มไหนแตกต่างจากเพื่อนไหม อ่ะเหมือนไหมเหมือนเพื่อนไหมหรือว่าต่างจากเพื่อนไหมครับ
อย่างวันที่
ไม่เหมือนสักกลุ่มเลยเหรอ
หายเขาเป็นอะไรกันครับ
เราไม่ใช้สัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะ โอเคไม่เป็นไร อ่ะทีนี้นะครับอ่ะ ให้ตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มออกมารับไฟ อ่ะ
มีโลเก้คิลเลอร์
อ่ะเด็กๆนะเด็ก
ชื่อในอันนั้น ร้อยที่
อ่ะนะครับอ่ะทีนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับให้ตัวแทนกลุ่มออกมารับ
หัวเราะปลอมอ่ะมึง
ชุดทดลองกันว่า อ่าแบบจำลองที่เราสร้างน่ะจะตรงกับ แบบจำลองจริงๆหรือเปล่า รับไปได้เลย
บอกมาดิ มึงแล้วเข้าไปดูว่ามันหายยัง
ประกอบให้เหมือนแบบจำลองที่เราสร้างนะครับ
มวยเส้นทำไปแล้ว เส้น
ที่เรา
พวกพวกโลกมีดาวได้มาพบโอ้โห กันเป็นเป้ามา
ตำรวจมา
ทดลองไม่นานนะต่อเลยค่ะ
ดีจังเลยจ้ะ สอนในเสา
ดูทีวีเร็วหันไปดูบนทีวี หันไปดูบนทีวีเร็ว หันไปดูบนทีวีเร็ว
สร้างบ้านเหรอ อุ้ย อ๋อ